สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล เราก็ มา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่องพงไอเดียชาแนลนะคะ
ขุดมันนะคะเนาะ มันอะไรก็ไม่รู้
มาขุดมันด้วยกัน
หัวโตมากเลย เอาไว้นึ่งกิน
วันนี้พี่สะใภ้นะคะ เป็นคนขุด เราไม่ได้ขุดเดี๋ยวเรายืนถ่ายคลิป
เดี๋ยวเราก็จะดูว่าหัวโตแค่ไหน
อืม ออสออสที่การแขนจะยกได้ไหมวันนี้
มันเหรอ
อืม
ยกได้
โอ้
ใหญ่มากเลย
โหใหญ่มากเลย
พี่เมนได้ซับมาและบอก
แล้วยังฉันไม่จับ จับหางม่วงนี่แล้ว
เราก็ เฮ้
แน่แน่น่าอ่ะ
ย
งัดบังดู งัดผ่านมันละหักติ
ต้องขุดอ้อม
อืมอืม
นี่เราต้องขุดอ้อมมัน
โอ้คือมันตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวมัน อุ้ย
มันซับแล้ววะผี
ไม่รู้
เยอะเบิ้ง
อุ้ยไปไหน นี่นี่นี่ ที่หักงาทางคุณแล้ว ทางเจ้าไป
งูมันอ้อละได้
โอ ใหญ่มากเลย
งูเจ้าพระได้ซับมันเฮ้ยนี่
ทราบบอกเออก็จะดอก
ง่ายขึ้นดู อืม
ว้าด สีม่วงมันม่วงมันม่วง
เอาไว้นึ่ง
ม่วง ใหญ่มาก หนึ่ง
โอ้
โอ้
นี่เลย
ออดเอ้ย
ยกไม่ไหวหรอก
กะละมังหนึ่ง
กินไม่หมดทำยังไงถึงจะกินหมด
อืม หมดเท่านี้ป่ะนี่ ไม่มีได้ติ่งมันบ่ผี
ยังนะ
อืม นี่เราก็เอาไปนึ่งเด้
นี่ ไป นึ่งเลยบ่ ซื้อกะทิมาใส่บ่
ก็นึ่งต้มก็ได้
ไม่รู้
นึ่งก็ได้
ออดกินอยู่บ่
กะทิมันยังไม่กล้ากิน นึ่งกินเฉยๆเนี่ยกินได้อยู่
นึ่งจำน้ำตาลบ่
นึ่งก่อยใช้น้ำตาลก็
อืม
ไปค่ะ
แซ่บ
ไป
ไปที่ขุดอีกบ่
อุ้ยหูเดียวก็พอแล้ว
ไปขุดซิเลอร์อีก
เด้อ
กูที่เลยอี
ยังได้ฉันจะขุดนะ
ฮะ
คุดไว้บ่
อย่ากินอันนี้ให้หมดก่อนเสียดาย เพื่อมันอยู่น้ำขี้ดินนั่นละ
ไปเปาะไป ไปเปาะไปต้ม
ไป
ต้มเลยนึง
ไม่รู้
กินยังไงถึงจะหมด
แล้วแต่พี่นางเลย
อืม
อันนี้
พี่เลยก็เอสแอนของหวานกับเอส
เฮ็ดเด้อ
ได้คนกินอยู่ดอก
เฮ็ดแบบไหน
ของหวานกะทิแล้วน้ำตาลเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปซื้อกะทิ
ทะลกหนึ่งคนเดียว
อืม หนึ่งออดกระจึมจำน้ำตาล
ยังกินซื่อๆนั่นแหละ ได้อยู่
ไป
ไป
เผื่อหันง่ายแล้ว
บ่
มันคือมีแตะหน่อแตะอันนี้เนี่ย
คอยพันเครือมลงมันหกบ่หามก็สิดามเครือขึ้น
บอก อืม
มันหกแล้วค่อยก็พันแล้วมันก็ลงหัวอะไรแบบนี้
อืม
มันม่วง
อยู่สิเลออีกจะว่ามีนะ
นี่ไง
ไปไปไปเข้าไปเบิ่ง
ไปไปเบิ่งอีก
บ่ต้องขุดอันนั้นนะไปเบิ่งซื่อๆ
เบิ่งให้ที เต็มก็ได้ ตัวนี้คือเรืออันหูน้อยกว่าตัวนั้นเนาะ
อืม
ข้าวคือมีผ้าเดี๋ยวปุมันแก่
อุ้ย
งานซับอีละ
อย่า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 
พอมันละกินไม่หมดเลย
อืม นี่ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม ทมไว้ทมไว้